คือบางทีคนเรามันชอบอะไร real ๆที่มันไม่เก่งอะแล้วพอไม่เก่งเสร็จปั๊บคนมันได้หัวเราะกับเรา
อ่า
เหมือนเขาไม่ได้เครียดในความที่เรา mass กับสิ่งนั้นอะเหมือนบางทีคนเราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งเพื่อ
ต้อง perfect
วิ่งไปเอาเหรียญทองนะเว้ยแต่ในระหว่างทางที่เราทำนั้น
ถูกต้อง
คนได้หัวเราะได้มีรอยยิ้มกับเราทุกวันนี้อย่างเช่นผมมาทำ
อืม
TikToker อย่างเงี้ย
ครับ
ผมไลฟ์สด PK กับคนเงี้ย
ครับ
คนชอบสิ่งที่ผมพูดตลกเล่นหัวเราะ ผมเป็นตัวเองมันก็โอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับได้พี่
อ๋อโอเค ก็คือจะเป็นสตรีมเมอร์ว่างั้นเถอะแต่ที่จริงแล้วมันก็ทำให้ตัวเองพิสูจน์ตัวเองแต่ว่ารู้ไหมใช่ว่าการเป็นสตรีมเมอร์ตอนแรกมันยากมากๆกลัวไหมไม่กลัว
ครับผม ไม่กลัว เฉยๆเลย
ใจแม่งได้เออเออ
เฉยๆมาก เหมือนผมเล่นฟุตบอลนะพี่เล่นฟุตบอลประจำแต่ทำไมมีคนชวนไปตีกอล์ฟอย่างเพื่อนนักธุรกิจเราก็จะบอกตัวเองว่ากูไม่กลัวที่จะไปเล่นนะ
ครับ
เพราะว่าถ้ากูตีลงน้ำกูจะหัวเราะตัวเองแค่มึงหัวเราะมันก็หัวเราะไปเพราะกูไม่ได้เก่งไม่ได้
ครับ
perfect แต่แค่อยู่ที่ว่ากูจะอยากทำตอนไหนคือตอนนี้ผมยังไม่อยากตีกอล์ฟผมยังอยากเตะบอลเฉยๆ
อืม
และปัจจุบันอ่ะผมใช้คอมพิวเตอร์ของผมในการ ดูหนังดูงานแล้วทำไมถ้าวันหนึ่งอ่ะโอเค ถ้าเปรียบเทียบว่าผมอยากตีกอล์ฟแล้วก็เหมือนผมอยากมา stream แล้ว
อ่า
กับตรงหน้าคอมเหมือนเดิมที่เดิมแต่ทำสิ่งใหม่ๆ
เหมือนกันมันก็คือสถานที่เดียวกันแต่แค่คุณแค่
แต่ทำสิ่งใหม่
ฉายภาพออกไป
ๆใช่ครับ
ในสิ่งที่คุณเป็น
ใช่ครับ
นั่นเองนะครับ
เห็นไหมผมพูดดีใช่ไหม